ช่างฝีมือแอร์รถยนต์ บริการซ่อมแอร์รถยนต์ รับเปลี่ยนหม้อน้ำโดยช่างผู้มีความชำนาญ ประสบการณ์สูง รับซ่อมแก้ไขดัดแปลงแอร์รถยนต์ทุกชนิด แอร์รถยนต์เย็นไม่ดี มีปัญหาเชิญมาที่นี่ครับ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  หัวสายแน่นครับหัวสายแน่น หัวสายแน่น ออกยาก ไม่เคยถอดเป็นสนิมจริง สายรั่วสายรั่ว เปลี่ยนสายด้วย แรงไม่พอ โอ้ย โยกไป โยกไป ให้มันคลายตัวสักหน่อย เน็ตมากมากเลย นี่ก็จะไม่ออกไม่ใช่ครับเนี่ย มันแน่นมากเลย คอมเพรสเซอร์แอร์ก็ถอดไปแล้วครับคอมเพรสเซอร์แอร์ถอดไปแล้ว คอมเพรสเซอร์แอร์ถอดไปแล้วก็จะถอดได้ใช้เวลาเป็นชั่วโมงชั่วโมงเลย ก็จะออก หัวสายนี่ เกลียว ไม่ดีต้องแต่งเกลียวหน่อย เข้ามาแล้วครับเข้ามาแล้ว แต่ต้องไปล้างให้พี่เขาหน่อย ล้างทำความสะอาดเปลี่ยน control valve ใหม่ นี่สาย high pressure มันรั่วครับ น้ำมันออกนี่ ตอนนี้ก็เป็นรอยคราบน้ำมันอยู่ สายแตกนะครับสายแตกเลย ข้างล่าง สายแตก แตกเห็นเนื้อในแล้ว ถอดยากครับทีนี้ถอดสายถอดคอม มันก็ต้องถอดเพราะมันเสีย จำเป็นต้องทำนะฮะ อันนี้จะเชื่อมเอา
นี่ก็ control วาล์วเก่านะครับ
เชื่อมเอาครับ สายชุด ดำนะครับดำ control valve เก่ามีอะไรติดมาด้วยเนี่ย มีคราบอะไรติดมาด้วย มีอะไรเศษอะไรเข้ามาติดมาด้วย control valve เก่า จะใส่ control valve ใหม่แล้วทำความสะอาดก่อน control valve ตัวใหม่ก็ใส่ไปแล้วครับตัวใหม่ คอมนี่ก็ล้างให้แล้วครับ คอมนี่ก็ล้างให้แล้วเดี๋ยวถ่ายน้ำมันคอม เหลือรอถ่ายน้ำมันคอมอย่างเดียวครับ ถ่ายน้ำมันคอมเก่าเอาทิ้ง
น้ำมันคอมแอร์เทมาก็เหลือง
ใส่น้ำมันคอมใหม่นะครับเหลืองเนี่ยเหลืองแสดงว่าน้ำมันคอมหมดอายุแล้วหมดสภาพแล้ว เหลืองนะครับ ออกเหลืองเหลืองแดงๆแล้ว ออกเหลืองเหลืองแดงๆแล้วครับ เทมาครับ เติมน้ำมันคอมไหม น้ำมันคอมก็เหลือไม่ค่อยเยอะแล้วครับเหลือไม่ค่อยเยอะแล้ว เหลือไม่เยอะเหลือนิดเดียว เติมน้ำมันคอมก่อนครับ ก็เหมือนเดิมก็ใช้ไดโซ่เดนโซ่เหมือนเดิม ครับเติมน้ำมันคอมก่อน ว้าวที่วางก่อนครับจะหก เติมน้ำมันคอมเรียบร้อยครับ
โอเคเติมน้ำมัน
รอใส่ในรถ รอใส่ในรถครับเติมน้ำมันคอมเรียบร้อยแล้ว เหมือนเดิมก็คือน้ำมันคอมเดนโซ่ รอใส่ในรถครับ Benz W202 C220 หม้อน้ำก็เป่าฝุ่นทำความสะอาดให้แล้วครับ นี่รอยคราบไอ้น้ำมันแอร์นะครับเนี่ย มันดันมาถึงหม้อน้ำนะครับตรงข้างล่างดำๆเหมือนกัน มันพ่นเข้าใส่หม้อน้ำ เป็นจุดๆๆเลยครับแผงรั่ว คันนี้เขาเพิ่งเติมน้ำยามาด้วยครับ แต่แอร์เย็นไม่ดีด้วย อันนี้ก็เป่าทำความสะอาดแล้วครับ เป่าสักหน่อย โอเค เราใส่แผงคอนเดนเซอร์แล้วครับ ใส่แอร์ไปแล้วครับ ก่อนอื่นเราต้องใส่หัวสาย ใส่หัวสายให้ได้ก่อน ใส่หัวสายให้ได้ก่อนนะครับ ใส่ยึดคอมเพรสเซอร์เสร็จใส่หัวสายแล้วก็เข้าไปใส่ขาข้างล่าง จะถึงหลักถึงจะถึงหลักคันนี้ ถ้าเราไปใส่ น็อตก่อนนะ มันจะมาฝืนกัน เราต้องใส่หัวสายข้างบนก่อน ใส่หัวสายข้างบนก่อนให้มันเข้าที่เข้าทางถ้าเราไปใส่น็อต ยึดน็อตก่อนมันจะ ทำให้น็อต หัวสายมันเข้าไม่สนิท แล้วทำให้อาจทำให้บ่าหัวสายแตกได้ครับ เราใส่ข้างบนให้มันได้ก่อนแต่เข้าไปใส่ข้างล่าง ตอนนี้เราก็อยู่ข้างล่างครับข้างล่างแล้วก็ต้องมาใส่ตัวล่างเนี่ย
ลงข้างล่าง
ใส่ตัวล่างให้เข้าให้ได้สองตัว เราต้องใส่หัวสายก่อน แล้วก็มาใส่สองตัวข้างล่างเนี่ย ที่มันแคบไม่สามารถถ่ายเห็น
ไปใส่น็อตก่อน
ข้างล่างที่มันแคบใส่น็อตเข้าไปแล้วครับ ใส่น็อตเข้าไปอยู่สองตัวแล้ว อย่าเพิ่งอัดแน่นเราไปอัดแน่นข้างบนก่อนทีนี้อัดแน่นข้างบนทีนึงก่อน มาอัดข้างบนให้แน่นทีนึงก่อน มันจะได้ไม่ฝืนกัน แล้วก็มาอัดตัวบนข้างนั้น นะครับอัดตัวบนข้างนั้นก็มันจะได้ไม่ฝืนกันแค่นั้นเอง อัดน็อตหัวสายให้แน่น หัวสายอัดให้แน่นบนนั่นแล้วก็เราไปอัดน็อต
อัดน็อตตัวบนทีนี้
ขาก็ไม่แน่นหมดทุกตัวทีนี้ สี่ตัวได้อัดแน่นหมดเลย อัดข้างล่างให้ข้างล่างมันแน่นก่อน นี่ก็ใส่แผงเข้าไปแล้วครับใส่แผงเข้าไปแล้วใส่คอมเพรสเซอร์แอร์เรียบร้อย ใส่สายเรียบร้อยรอกำลัง vacuum อยู่ครับเดี๋ยวรอสตาร์ทเครื่องเติมยาแอร์ dryer ก็ใส่เรียบร้อยครับ dryer ใหม่ ถ่ายมันคอมแอร์ใหม่ เปลี่ยน control valve สายเปลี่ยนใหม่ เชื่อมเอาครับเชื่อมเอา เชื่อมทองเหลืองเอา ครับ แผงคอนเดนเซอร์เปลี่ยนใหม่แล้วครับเปลี่ยนใหม่ ของเก่ารั่ว กระจายเลย <laughs> หลายรูเลยครับ ของเก่ารั่วกระจาย รอเช็ครั่วกันทีนี้ vac ไป ได้สักพักใหญ่แล้วครับรอเช็ครั่วทีนึง W202 เป็นฟิลเตอร์ใหม่ครับเป็นฟิลเตอร์ใหม่ ใส่ข้างในนี่ครับ ต้องเอาตัวนี้ลงมาก่อน เนียบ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  นั่นใส่ยาก ใส่ฝาปิดก่อน ประกอบเข้าไปแล้วครับ ใส่ฝาล่างเข้าไปแล้วใส่ ฟิลเตอร์เข้าไปแล้ว อัดน้ำยาเช็ครั่วแล้วครับ อัดน้ำยาเช็ครั่วแล้วครับ เช็ครั่วแล้วไม่มีอะไรรั่วครับ อัดน้ำยาเช็ครั่วแล้วครับเดี๋ยวใส่ กระบังลมใส่ฟรีปั๊มใส่ใบพัดลมฟรีปั๊มก็สตาร์ทเครื่องได้แล้วครับ
เขาเรียกจูเหรอ หำหำน้อย จู อุ้ย
ก็ใส่กระบังลมใส่ฟรีปั๊มเข้าไปแล้วครับ ก็จะใส่ นี่นิดนึง ลำบากนิดนึง ใส่เข้าที่เข้าทางแล้วครับ
แต่พี่นุชดูจูหน่อยมีป่ะ อุ้ยหาไม่เจอเลยเพื่อน
ตอนนี้ก็สตาร์ทเครื่องได้แล้วครับ สตาร์ทเครื่องแล้วครับสตาร์ทเครื่องแล้ว ตอนนี้วิ่งไป200,000 กิโลแล้วครับ วิ่งไป200,000 กิโลแล้วสตาร์ท วิ่งเลยวิ่งเลย ตัวนี้สีปั๊มแรงมากครับแรงมากเลย สีปั๊มแรงมากเลยตัวนี้โอกาสที่จะทำงานนี่มีน้อยมาก เพราะ high pressure ไม่ถึง เย็นยังครับเย็นแล้วเย็นแล้ว14 15ดูว่าจะได้ลงกี่องศาคันนี้ 13 14 2 14 3ไม่หลุดเลยตัวนี้ 11 12 5.5 องศา 6.8 6.5 6.5 5.4 ลงขนาดนี้ก็หนาวแล้วครับ ลง5 องศา 6 องศานี่หนาวแล้ว 5.5
บอกไง ทำน้ำใส่ ทำน้ำใส่เป็นลูกบอก เอาน้ำใส่ ลองน้ำใส่ ขอต้องทำให้น่ากลัวที่จะต้องนี้ หนาวเลย
ความร้อนไม่ขึ้นความร้อน high pressure ไม่สูง 220 โอเคมาตรฐานอยู่ แต่ตัดแล้วเมื่อกี้แอร์ตัดไปแล้วตัด3 องศา แล้ว ตัดที่ 3.9 4.9 3.9 ตัดแล้วครับตัดแล้วคอมเพรสเซอร์แอร์ ทำงาน โอเค ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เติมยาเสร็จเรียบร้อย ได้ 4.9 3.9 องศา กันหนาวครับเสา 3.9 4.9 ตัดที่ 3.9 องศา 4 องศากันหนาวแล้วครับ เอาเรียบร้อยแล้วครับข้างหน้าเรียบร้อย ข้างหน้าประกอบเรียบร้อยนะครับเข้าที่เข้าทางหมด เรียบร้อยเรียบร้อย เช็ครั่วเรียบร้อยแล้วครับ ข้างใน เจอ นะครับ 202มานี้แอร์เย็นไม่ดีครับ อันนี้ก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเก็บเครื่องมือแล้วครับ Benz W202 โอเค